พัดเนี่ยไปโดนแบนนะครับนัดนี้ลงเล่นไม่ได้ นะครับจะเปิดได้ไหมตรงนี้ตัดยิงเลยครับโอ้โหแต่ว่าต้องเซฟครับ ยังดีครับที่บอลลูกนี้นะ มันทุกลงใต้คานแต่ว่าสราวุธนั้นยืนอยู่ตรง
จังหวะ ตัดเข้ามาซัดด้วยซ้ายของมาเล็กยาวาหาบครับโอ้โห แต่ว่ามันตรงตัวครับตรงตัวคือยิงน้ำหนักใช้ได้
มาดูนะครับนครราชสีมาเนี่ย จะบุกแล้วเนี่ยจะได้ผลไหม เปิดเข้ามาแตะแล้วลองซัดโอ้โห บอลมันไซด์หน้าแข้งพอดีนะครับทักบาจูมี่ มีรามนะครับที่เราไปช่วยเกมรับนะครับเคลียร์บอลทิ้งไปก่อน สิไม่ว่าครับตรงนี้ปล่อยเล่นต่อบอลมาหน้าประตูแล้วลูกนี้โขกว่าเข้าไปแล้ว1-0ครับจนได้ครับเป็นทักบาจูมี่นะครับที่เป็นคนจบสกอร์คนสุดท้ายครับโอ้โหลูกนี้สอดมาดีจริงๆครับทักบาจูมี่ ไปดูครับเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยครับขึ้นมาโขกชงให้เลยครับ นี่เหมือนกับ
เหมือนเข้าประ
โขกเข้าประตูตัวเองหรือเปล่า
นั่นน่ะสิครับเหมือนหม่งเข้าประตูตัวเองด้วยหรือเปล่าครับดูครับจังหวะนี้
โอ
เหมือนโอ้หม่งเข้าประตู้ตัวเอง
เก็บได้ตรงนี้ดีต่อมาสวยครับเรนมันแล้วลูกนี้ล็อกมาแตะสั้นๆเรนมันยิงเลยครับเราโอ้โห มาน่าเสียดายครับลูกนี้ ยิงบอลเหินข้ามคาน เอาหลุดขึ้นมาเอาโอ้โห
เอ้า โอ้โห
ดูครับ
ได้ประตูครับ
ไปโอ้โหเอาง่ายๆเลยครับง่ายๆเลยครับแล้วคนยิงนี่คือเปียชาติศรีมะเรืองครับ ความผิดพลาดอีกแล้วครับ
เซ็งเลยครับซูโกเคียมเบะ คือมันเสียง่ายไปครับมันเสียง่ายไปลองดูเนี่ยครับ จังหวะเนี่ยมาเล็กคืนมาเจ้าไอซ์กำพลจับแล้วแต่งบอลลั่นครับเจอปิยชาติเข้ามาเนี่ยครับแตะลอดขาเข้าไปเลยดูนะครับ เนี่ยมาเล็กเจาวาหาบคืนมาไม่มีอะไรครับลูก เนี่ยแต่แล้วมันยาวโอ้โหแล้วต้องชมความขยันของทาง
ให้ไปดาม ออกบอลสวยมากตอนนี้แล้วจะจบได้ไหมลองยิงดูแต่ว่าลูกนี้เบาเกินนะครับ อย่างนี้เนี่ย บาโจเก่งมากบาโจเปิดเข้ามาแล้ววอลเล่เลยโอ้โห
โอ้โห
ลูกนี้มา เฮงจริงๆเฮงจริงๆลูกนี้
โอ้โหชนคานสนั่นเลยครับเอี้ยวตัว
โอ้โห
ยิงเต็มข้อเลยครับแต่ว่าเนี่ยครับเอี้ยวตัววอลเล่เต็มข้อเลยครับแต่ว่าบอลนั้น พุ่งไปชนคานครับโอ้โหเดชะบุญครับ
พอถึงจังหวะจบไม่เป็น ขณะที่สุโขทัยเนี่ยโอ้โหหวาดเสียวครับ ปาโจตอนนี้ได้ใจแล้วพาบอลขึ้นมาแล้วเปิดหลุดเรียบร้อยเลยครับ2-1ครับโอ้โหดิยุบิรามแตะอกเบาๆเข้าประตูไปเลยครับจังหวะที่ออกมาตัดบอลของกำพลปฐมอัครกุลพลาด
ซ้ายของจอห์นบาโจลากมาเนี่ยครับเราตัดเข้ามาข้างในได้จิ้มดีดไซก้อยมากำพลกะจังหวะบอลผิดครับดูครับ โอ้โหแล้วแก หนีมาดื้อๆเลยครับหนีธนาทิพย์มา
เสาสกัดได้ครับเฉลิมพงศ์แต่ว่าก็จับบอลไม่ดีเลยโดนสวนเลยครับลูกนี้โอ้โหมาแล้วครับตอนนี้เปิดขึ้นมาแล้วบาโจ้นี่เร็วมากหลุดขึ้นมายิงติดแล้วซ้ำอีกครั้งหนึ่งไม่เหลือครับโอ้ย3-1ครับสุโขทัยบุกมาถล่มนครศรีมาเลยครับวันนี้ วันนี้สุดยอดมากครับจอห์นบาโจ้
โอ้ยิงปิดท้ายให้กับทางครับแล้วก่อนจะให้บอลมาที่ดิยุบิลัมครับ โอ้โหจ่ายตัดเกมรับของโคราชที่เหลือแค่คน2คนนะครับเพราะว่าเติมเกมรุกขึ้นไปหมดมาให้กับจอห์นบาโจ เนี่ยครับยิงจังหวะแรกไม่คมครับติดเซฟของ กำพลแต่ว่าอย่าเที่ยวจริงๆครับ
ผู้สินก็เป่านกหวีดหมดเวลาเลยนะครับที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับที่จังหวัดนครราชสีมานะครับนครราชสีมามาสด้า FC วันนี้แพ้คารังเลยครับให้กับสุโขทัย FC ไป 1-3 ครับ
ครับ ประตูแรกของสุโขทัย ประตูแรกนะครับเกิดขึ้นในนาทีที่ 17 เป็นโคราชนะครับได้ประตูก่อนแต่เป็นนักเตะสุโขทัยครับทำเข้าประตูตัวเองก็คือคาตาโนะฮิโรมิชินาทีที่ 17 นะครับโคราชนำก่อนหลังจากนั้นสุโขทัยตีเสมอได้ครับจากปิยชาติศรีมะเรืองนาทีที่ 43 ต่อด้วยประตูขึ้นนำ2-1ของดิยุบบิลัมนาทีที่ 81 ปิดท้ายด้วยจอห์นบาโจนาทีที่ 93 ครับ
ครับก็จบเกมวันนี้นะครับนครราชสีมามาสด้า FC แพ้คารังนะครับให้สุโขทัยไป